สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้นะครับมาพบกับพวกเรานะครับ KK Autocar นะครับผมเคครับ
ครับผม ผมอาร์ตครับ
วันนี้เรามีรถอะไรครับคุณอาร์ต
วันนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษอีกแล้วครับ
ครับ ยังไงครับ
นั่นก็คือ Mercedes-Benz E220 CDI ปี 2005 ฝาดำที่สำคัญครับ คันนี้แต่งหน้าธนูมาด้วยครับ
สีสันสวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับได้สีน้ำตาลด้วยนะครับแล้วก็ได้หน้าธนูอย่างที่คุณอาร์ตบอกนะครับแล้วก็ไฟหน้าคือใสๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
คือเนียนเนียนตามากนะครับใครได้ไปคันนี้คือคุ้มจริงๆและที่สำคัญเนี่ยหายากนะครับ E220 CDI ฝาดำเนี่ยในตลาดไม่ค่อยมีนะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้ามีก็น้อยผมบอกเลยคันนี้ก็คือแต่งหน้าธนูมาแล้วด้วยนะครับโอเคครับคุณอาร์ตเดี๋ยวคุณอาร์ตพาดูสภาพหน่อยครับ
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยครับอย่างที่คุณเคบอกครับ
ครับผม
คันนี้นะครับ ไฟหน้าโคมใสๆคู่หน้าเลยครับไฟข้างในเขาจะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ไฟหรี่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดโคมใสๆแบบนี้ ไฟติดครบทุกดวงนะครับแล้วถัดมาด้านข้างครับ
ครับ
กระจังหน้าครับ ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะมีดาวจม Mercedes-Benz แบบนี้ครับ สวยงามตรงกระจังหน้าครับ แล้วถัดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของดาวลอยครับ Mercedes-Benz เงาๆครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างครับ กันชนนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นหน้าธนูของแท้นะครับ สวยงามมากครับ ดูรูปลักษณ์นี่คือแบบเขาจะหล่อเหลาเอาการครับ ดูหรูหรามากครับ
ครับผม
และถัดลงมานะครับ ดูในส่วนของไฟสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับ
ครับ ครับผม
ตะแกรงด้านหน้าไม่มีแตกหักนะครับ ตะแกรงรังผึ้งสวยงามอยู่ครบนะครับ ก็คือเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษามาค่อนข้างดีแล้วเราก็มาดูแลรักษาเพิ่มเติมให้อีกรอบนึงครับ
ครับผม
การันตีครับได้รถจากเราไปไม่มีเสียใจแน่นอน
ใช่ครับ
และในส่วนของกันชนก็เป็นสีเดิมจากโรงงาน 100% นะครับ สีฝากระโปรงก็เป็นสีเดิมครับ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักมาแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับคุณเค
ครับเรียกว่าได้เดิมนะครับบอดี้เดิม
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ
ครับ
ด้านข้างครับผมขอเริ่มที่ล้อก่อนนะครับ
ครับผม
พิเศษเลยครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อ AMG แท้นะครับเป็นรูปดาวแบบนี้ครับ
ครับ
โลโก้ Mercedes-Benz สวยงามครับ ล้อสวยงามมากๆนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อขนาดขอบ 18 นะครับ รัดคู่กับยาง 225 45 R18 ยางของ Bridgestone นะครับ ดอกยางยังใช้ได้อีกยาวครับ
เรียกได้เลยว่าสวยแล้วก็เหมาะกับหน้าธนูนะครับดูเข้ากันดีเลยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วงล่างนะครับก็ service ให้ครบครับ เดี๋ยวเราค่อยไปฟังคุณเคตอนช่วงเช็คก่อนใช้กันนะครับ
ครับ
มาดูด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างสีตัวรถสวยงามนะครับ สีเดิม 100% ครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เงาๆแบบนี้ครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับไม่เคยผ่านการชนหนักมา 100% ครับ มาดูด้านหลังกันต่อครับคุณเค ด้านหลังนะครับผมขอเริ่มที่ไฟท้ายก่อนนะครับ ไฟท้ายก็สวยงามครับกรอบไม่มีแตกหักนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนครับ โลโก้ E220 โลโก้ Benz นะครับ โลโก้ CDI อยู่ครบนะครับ โลโก้ไม่เคยถูกแกะนะครับ โลโก้ยังเงาแบบนี้เลยครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 สวยงามครับ กันชนด้านล่างสวยงามครับ สีสันคันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณเค
ผมให้เลยนะครับ 98% แล้วคุณอาร์ต
ก็คือสีสวยจริงๆครับ
ใช่ครับ
คือถ้า FC ท่านไหนได้ไปก็ไม่มีผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะครับโอเคเรามาเปิดท้ายกันดูต่อดีกว่าครับ
ครับผมสังเกตนะครับว่าจะมีของนะครับเยอะของพวกนี้คือเป็นอะไหล่นะที่เราได้อะไหล่เก่าที่เราได้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับอันนี้คือเป็นของเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะเราก็เก็บให้ลูกค้าดูนะครับว่าเราได้ทำอะไรในช่วงเช็คก่อนใช้นะครับ
ครับผม
โอเคครับคุณนัท
โอเคครับก็เราเก็บไว้ให้เลยเดี๋ยวให้คุณเคไปเหลากันเช็คก่อนใช้นะครับว่าทำอะไรไปบ้างครับด้านท้ายนะครับใหญ่โตแบบนี้นะครับลึกๆเลยนะครับใส่ถุงกอล์ฟได้
ครับผม
2-3 ใบครับกระเป๋าสัมภาระเดินทางได้เยอะเลยครับ
ครับผม ครับ
เปิดท้ายกันดูครับยางอะไหล่นะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับเดี๋ยวคุณเคมาชี้จุดโครงสร้างให้ดูหน่อยนะครับ
นะครับผมจะบอกโครงสร้างนะครับซีลกาวนะครับนี่ครับรอยเชื่อมนะครับอยู่ครบนะครับคือคันนี้คือเนียนจริงๆนะคุณอาร์ตไม่เคยผ่านการชนหนักมาแน่นอนนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ผมบอกเลยนะครับแล้วก็ได้ยางอะไหล่เดิมนะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ
ครับผม
โอเคดูในส่วนของท้ายนิดนึงครับนี่ครับฝาท้ายนะครับเดิมไม่เดิมอยู่ยังไงครับนี่ครับเล็บจิกนะครับนี่ครับท้ายเดิมซีลกาวเดิมนะครับผมบอกได้เลยคันนี้สภาพดีจริงๆครับคุณอาร์ต
ครับ โอเคครับก็การันตีนะครับภายนอกคันนี้เดิมจากโรงงาน 100% แน่นอนครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อครับนี่นะครับในส่วนของภายในครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษอีกแล้วครับ
ครับผม
ภายในคันนี้เป็นภายในดำนะครับเดิมจากโรงงานเลยครับตอนสมัยป้ายแดงนี่เขาต้องเพิ่มเงินนะครับเยอะด้วยแต่คันนี้นะครับได้ภายในดำมาแล้วครับถือว่าสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากตัดกับลายไม้นะครับเบาะก็เป็นเบาะสีดำแบบนี้ครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับเบาะหนังยังตึงอยู่เลยครับฟองน้ำไม่มีย่วมนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับผม
ครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงครับคุณเค
ครับผมนี่ครับเริ่มจากสติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับพร้อมนี่ครับผมน็อตนะครับนี่ครับตาปั๊มชัดเจนน็อตไม่เคยผ่านการไขนะแผงประตูไม่เคยไขเลยนะครับนี่ครับด้านล่างนะครับเหมือนกันนะครับเนียนๆไม่เคยผ่านการไขนะ
ครับ ครับ ครับ
เพจ Mercedes-Benz จากโรงงานด้านล่างอยู่ครบครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยดูเม็ดอาร์คกันครับ
ครับ
เปิดค่อนข้างยากนิดนึงนะ นี่ครับเม็ดกลมนะครับสวยนะครับรถคันนี้คือเดิมจริงๆนะครับเม็ดสวยแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวคุณน้าลองดูในส่วนของแผงประตูกันบ้างครับ
ครับ เอาละครับในส่วนของแผงประตูนะครับก็เป็นสีดำแบบนี้เลยครับสวยงามนะครับให้ความดุดันแล้วก็หรูหรามากครับเพราะว่าตัดกับลายไม้สีโทนเข้มแบบนี้นะครับผมและด้านข้างครับก็จะมาพร้อมกับที่ปรับเบาะแบบไฟฟ้านะครับ8ทิศทางครับมี
ครับ ครับผม
memory อีกถึง3ตำแหน่งนะครับ
ครับผม
ที่ปรับเปิดกระจกนะครับใช้งานได้ครับปุ่มไม่มีลอกไม่มีถลอกแน่นอนครับและดูตรงหนังครับนี่ครับสวยงามมากนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าเราได้ทำการแก้ไขเดี๋ยวให้คุณเคไปเหลากันต่อครับ
ได้ครับ
นี่ครับปุ่มเปิดกระจกนะครับสวยงามนะครับไม่มีถลอกนะครับโดยรวมครับทั้ง4บานนะครับสวยงามหมดเลยครับ
ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันนะครับ
ครับผม
กุญแจนะครับเป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้นะครับโลโก้
ครับผม
Mercedes-Benz สวยงามครับ
ครับ
มาครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่สตาร์ททีเดียวติดนะครับ
ครับผม
เลขไมล์ครับคันนี้นะครับอยู่ที่ 230,000 กิโลเท่านั้นนะครับรถปี 2005 แท้ๆฝาดำแบบนี้นะครับไมล์ 230,000 ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะนะครับ
ครับผม
เฉลี่ยประมาณหมื่นต้นๆต่อปีเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ
เป็นรถเก่าเก็บดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากเจ้าของเก่านะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าให้คุณเคอธิบายต่อเลยครับ
ภายในนะครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับว่าคอนโซลหน้าคือเนียนจริงๆนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเล็บหรือว่าอะไรนะครับสภาพคือดีมากๆนะครับ
ครับ ครับผม
ดูของช่องแอร์นิดนึงช่องแอร์อย่างที่บอกนะครับไม่มีฟันหลอไม่มีฟันหักนะครับสภาพดีนะครับ
ครับ
แล้วดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลแอร์นะครับอยู่ครบนะครับฟันไม่หักนะครับสวยงามนะครับสีดำดูดุดัน
ครับ ครับผม
นะครับผมโอเคดูในส่วนของแอร์นิดนึงนะครับคันนี้นะครับเป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับผม
ครับ
ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้นะครับ
ใช่แล้วครับ
และที่สำคัญครับคุณอาร์ต
ครับผม
คันนี้นะครับมาพร้อมจอ Android จาก Kenwood ให้นะครับ
ครับผม
ผมบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับทัชสกรีนนะครับใช้งานได้หมดนะครับคุณอาร์ต
ครับผม ครับ
เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ
นี่ครับ
Kenwood ชัดเจนครับ นี่ครับใช้งานได้นะครับทัชสกรีนคันนี้คือออปชันเขาครบครันจริงนะคุณอาร์ต
ใช่ครับ
ถัดลงมาด้านล่างนะครับนี่ครับปุ่มม่านนะครับม่านหลังนะครับปุ่มหัวหมอนนะครับปุ่มไฟฉุกเฉินปุ่มล็อกรถปุ่ม ESP ใช้งานได้หมดนะครับไม่มีแตกหักนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเคครับดูในส่วนของลิ้นชักล่างนิดนึงนะครับลิ้นชักล่างนะครับใส่ของได้นะครับแล้วก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ
ครับ
ใช้งานได้หมดนะครับถัดลงมาที่เกียร์นะครับจะเป็น trim โครเมียมนะครับพร้อมลายไม้สวยงามนะครับคันนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ5
ครับผม
speed นะครับมีโหมดการขับขี่ W กับ S นะครับคุณอาร์ต
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าสภาพดีมากครับหัวเกียร์ไม่มีแตกหักไม่มีถลอกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวดูในส่วนของที่วางแก้วน้ำกันบ้างนะครับ
ครับ
นี่ครับใช้งานได้นะครับสามารถชาร์จถังขยะออกมาได้นะ
ครับผม
นี่ครับผมที่เท้าแขนนะครับอาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับโอเคครับสวยงามมากครับคุณอาร์ตโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของพวงมาลัยบ้างคุณอาร์ต
พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยสีดำแบบนี้เลยครับหนังยังสวยงามอยู่เลยครับ stitching ยังสวยงามแบบนี้เลยนะครับไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับเป็น multifunction 2ฝั่งนะครับ
ครับผม
สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยได้ด้วยครับแล้วก็ดู multi display ตรงหน้าจอโดยการปรับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ
ครับผม
แล้วถัดขึ้นมาครับก็จะเป็นในส่วนของการ cruise control นะครับเอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติครับและที่สำคัญครับพวงมาลัยคันนี้ครับนี่ครับเวลาปรับนะครับก็เป็นระบบปรับแบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าคันนี้นะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับคุณเค
ครับ เรียกได้ว่าครบครันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของไฟอ่านหนังสือนะครับนี่ครับซ้ายนะครับใช้งานได้นะครับขวานะครับใช้งานได้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็นี่ครับไฟตอนเปิดประตูนะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็ไฟหลังใช้งานได้หมดนะครับคุณอาร์ต
ใช่ครับ
และคันนี้ที่สำคัญอีกอย่างนะครับผ้าหลังคาคือเขาออกสภาพดีมากนะครับไม่มีย้อยนะครับไม่มีย่อนกาวทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบคือยังตึงๆอยู่นะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
คันนี้คือสวยจริงๆครับคุณอาร์ต
ใช่ดูเสา A เสา B เลยครับ
ครับผมเสา A เสา B ก็คือเนียนๆนะครับเข้ารูปนะครับไม่ได้มี
เนียน ใช่
หลุดหรือว่าอะไรนะครับแบบที่เราเคยเจอนะคันนี้คือเนียนเลยนะเจ้าของเขาดูแลดีจริงๆครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังต่อนะครับ
ครับ
นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็เป็นสีดำแบบนี้เลยครับเบาะยังสวยงามนะครับแทบไม่ค่อยผ่านการใช้งานนะครับ
ครับผม อย่างที่บอกครับตึงๆนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวคุณเคลองไปนั่งดีกว่าครับ
ได้ครับผม นี่ครับอย่างที่บอกนะว่า body E ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ผมนะครับตัวค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับก็คือนั่งสบายขาไม่ติดนะครับ
ครับ
หัวไม่ติดนะครับผมบอกเลยว่านั่งสบายจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของแอร์กันบ้างนะครับแอร์นะครับสวยงามนะครับผมไม่มีฟันหลอไม่มีฟันหักนะครับและที่สำคัญเลยนี่ครับ charger แบบ 12 โวลต์ใช้งานได้นะครับผม
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวคุณอาร์ตดูในส่วนของแผงประตูนิดนึงนะครับ
ครับผมแผงประตูนะครับด้านหลังก็สีดำเดิมสนิทตัดด้วยลายไม้โทนสีเข้มแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับที่สำคัญนะครับรถปี 2005 ครับนี่ครับมีม่านหลังให้ด้วยครับคุณเค
ใช่ครับ
ม่านข้างม่านหลังมีให้ครบนะครับใช้งานได้ครับเพราะ
มาหลังซ้ายขวาใช้งานได้หมดนะครับ
ปกติม่านจะกรอบนะครับรถปีนี้ถ้ารถดูแลไม่ดีนะครับแต่นี่คือรถดูแลมาดีมากๆครับ
ตอนนี้ ครับผม
นี่ครับช่องใส่ซองบุหรี่หรือว่าที่เก็บเหรียญนะครับ
ครับผม
สปริงใช้งานได้หมดนะครับหนังด้านหลังยังสวยงามแบบนี้เลยครับคุณเค
ครับ ครับผม
ให้ดูโครงสร้างนิดนึงครับ
โครงสร้างนะครับผมให้ดูของสติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะไม่เคยผ่านการชนหนักมาแน่นอนนะครับสีเดิมนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างครับเม็ดอาร์คนะครับรูกลมสวยงามแบบนี้นะครับอาร์คจากโรงงานเดิมๆนะครับผม
ครับ ครับผม
สวยงามนะครับ และที่ขาดไม่ได้อีกนิดนึงนะครับนี่ครับ
ครับ
ตรงแผงประตูนะครับน็อตตรงประตูนะครับก็คือยังมีโลโก้ปั๊มชัดเจนนะครับไม่เคยผ่านการไขนะครับเดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ครับ ใช่แล้วครับ
และเพิ่มเติมนิดนึงครับผมแผงบันไดนะครับสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ
ไปครับดูมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคุณนัท
ครับผม
คันนี้นะครับเป็นเครื่อง646นะครับ4สูบเทอร์โบนะครับ
ครับ
ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง160ม้านะครับม้าเยอรมันไม่ธรรมดานะครับและอย่างที่บอกนะครับเป็นเครื่อง
ครับผม ใช่แล้วครับ
minor change แล้วนะครับฝาดำนะครับ
ครับผม
เครื่องไม่มีซึมนะครับ
คือแห้งๆเลย
ใช่ครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านซ้ายนิดนึงนะครับ
ครับ
นี่ครับน็อตจากโรงงานนะครับมีตาปั๊มชัดเจนนะครับไม่เคยผ่านการไขนะครับ
ครับผม
นี่ครับผมชัดเจนครับผมรถคันนี้คือสวยงามจริงๆนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวดูในส่วนของน็อตด้านขวากันบ้างครับ
ครับผม
ด้านขวาคือสวยงามนะครับเม็ดกลมนะครับไม่เคยผ่านการไขมีตาปั๊มชัดเจนทุกอันนะครับ
ครับ
แล้วดูในส่วนของฝากระโปรงนิดนึงนะครับฝากระโปรงคันนี้นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ครับไม่มีรอยไขนะครับเม็ดเดิมนะครับมีเลขล็อตเดิมนะครับโอเคแล้วนี่ครับสติกเกอร์เดิมนะครับจากโรงงานอยู่ครบนะครับ
ครับ ครับ
แผงกันความร้อนเดิมนะครับ ก็คือสภาพยังสวยอยู่นะคุณอาร์ต
ใช่แล้วครับ
และที่สำคัญดูในส่วนของคานด้านหน้ากันบ้างนะครับ
ครับผม
คานเดิมนะครับนี่สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับ
ครับ
สวยงามนะครับผมจะพูดในส่วนของเครื่องยนต์เพิ่มเติมนิดนึงนะคุณอาร์ตเครื่อง646เนี่ยครับ4สูบ160ม้าเนี่ยประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดน้ำมันเนี่ยเฉลี่ย
ครับ ครับ
17-18 กิโลลิตรทำได้นะครับสบายๆเลยเรื่องที่บอกนะเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันถูกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับใช้ยาวๆที่สำคัญนะครับเจ้าของนะครับเพิ่งไปเปลี่ยนแผงแอร์มาให้นะครับสวยงามนะครับ
ครับ
โอเคครับผม
แล้วเดี๋ยวเรานะครับจะไปฟังในช่วงของเช็คก่อนใช้นะครับว่าคันนี้นะครับเราได้ทำการ service อะไรกันบ้างครับเดี๋ยวให้คุณเคเหลาเลยครับ
ครับ เอาแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงเช็คก่อนใช้นะครับคันนี้นะครับสภาพแรกเข้านะครับผมบอกได้เลยว่าผมเก็บอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับอย่างแรกเลยนะครับผมได้ทำการเอาไปเช็คโค้ดนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ปรากฏว่าเครื่องไม่ได้มีปัญหานะครับโค้ดไม่ได้มีโชว์อะไรนะครับผมก็เลยเอาทำที่2ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนแท่นยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ให้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถอายุมันค่อนข้างเยอะเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ขับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยอาจจะมีเสื่อมสภาพกัน
ครับผม ใช่ครับ ใช่แล้ว
ตามการใช้งานผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับผม แล้วเสร็จแล้วนะผมก็ทำการเปลี่ยนกรนะครับกรประตูให้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้จุดอ่อนอีกอย่างนึงครับกรประตูเนี่ยมันค่อนข้างเสียนะครับคือ
ครับ
ล็อกไม่ค่อยได้นะครับผมทำการเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะครับกรประตูและที่สำคัญครับภายในหัวเกียร์คันนี้สภาพค่อนข้างโทรมนะเพราะรถ อายุค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมได้สั่งหัวเกียร์ให้ใหม่นะครับก็คือสวยงามเลยนะครับผมหลังจากที่ได้เปลี่ยนแผงเกียร์นะครับผมก็เอาแผงประตูนะครับด้านขวานะฝั่งคนขับเนี่ยตอนแรกมันมีรอยนะครับผมก็ทำการไปหุ้มหนังให้ใหม่นะครับตอนนี้ก็คือสวยงามนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ผมบอกได้เลยว่าคันนี้คือภายในคือค่อนข้างเนี้ยบเลยนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วช่วงล่างนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนปีกนกหน้าซ้ายให้นะครับเพราะว่ารถนะครับอาจจะเสื่อมตามการใช้งานนะครับทางเราก็เช็คให้หมดแล้วนะครับปรากฏว่ามีสิ่งที่เสียในอย่างเดียวก็คือปีกนกล่างนะครับข้างซ้ายหน้าผมก็ทำการเปลี่ยนให้และอันดับที่2นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนหูหิ้วถ้อยเสียให้นะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ
หูหิ้วเดิมเนี่ยสภาพเสื่อมนะครับแล้วมันทำให้ถ้อยเสียดังนะครับผมก็ทำการเปลี่ยนหูหิ้วถ้อยเสียให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ไฟหน้านะครับทางเราก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนเลนส์ให้นะครับเพราะว่าเลนส์เก่าเนี่ยค่อนข้างเหลืองนะตามอายุรถนะครับทางเราก็เปลี่ยนเลนส์ให้ใหม่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอเคครับผม
หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็คือรถที่เราเอาไปพร้อมใช้งานแน่นอนครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าคันนี้จะขับดีแค่ไหนครับ
ไปกันเลยครับ
เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับกันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะขับดีแค่ไหนครับ
ครับผม
ไปเลยครับ ไปเลยครับเดี๋ยวไปลองกันเลย
ครับ นี่ครับ เปลี่ยนเกียร์นิ่มๆนะคุณอาร์ต
ใช่แล้วครับ เกียร์เปลี่ยนลื่นๆครับ
ครับผม
ไม่มีสะดุดนะครับผม
อย่างที่บอกนะครับเครื่องเกียร์นี่เราดูแลให้หมดแล้วนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เราจัดการให้หมดอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ ก็อย่างที่คุณเคได้บอกไปครับว่าเรา service ให้ครบๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงล่างครับก็โอเคนะครับคุณเค
คันนี้ช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับมีปัญหาอยู่นิดเดียวเราก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
นี่ครับโช้คเชิ้คก็คือยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวนี่ครับข้างหน้ามีโค้งครับเดี๋ยวลองทดสอบเบรกทดสอบ การตีวงเลี้ยวกันนั่งครับคุณอาร์ต
ระบบเบรกยังอยู่ในสภาพที่เต็มร้อยนะครับ
ครับผม
เบรกใช้งานได้ปกติครับเนี่ยครับ
เอาอยู่นะครับ
ผมเหยียบมา120นะครับเมื่อกี้ก็เบรกนะครับ เรามาเร่งกันต่อครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณน้าลอง kick down ดูนะครับ นี่ครับโอ้โหอัตราเร่งค่อนข้างดีเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ถือว่าขับดีจริงๆนะคุณอาร์ต
ใช่ครับเนี่ย 120แล้วนะครับ
บอกเลย ครับผมอย่างที่บอกนะครับม้าเยอรมันนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคุณอาร์ตนะ
ใช่ครับ
เร็วแรงประหยัดน้ำมัน
ความร้อนก็นิ่งๆนะครับ
ครับผม
รถขับขี่ได้แบบค่อนข้างมั่นใจเลยครับ
ครับ บอกได้เลยว่าสภาพดีจริงๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
อย่างที่บอกครับรถของเราไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเราเช็คสภาพให้ก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผม
ใช่ครับ
และที่สำคัญคันนี้เขาได้ภายในดำด้วยซึ่งหาค่อนข้างยากนะ ที่เป็นหน้าธนูแต่งมาให้หน้าธนูแล้วก็ล้อ AMG อะครับส่วนใหญ่ภายในเขาจะไม่ใช่สีดำนะคุณนัท
จะเป็นสีขาวนวล
ใช่ครับแล้วที่สำคัญนะภายในสีดำเนี่ยข้อดีนะครับหลักๆเลยนะดูเรียบหรูดูไฮดูสปอร์ตและอันที่2คือเขาเลอะค่อนข้างยากนะครับถ้าเป็นพวกสีขาวสีนวลเนี่ยบางทีอาจจะเป็นคราบสกปรกนะครับมันจะเลอะง่ายกว่าสีดำนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
คือคันนี้คือ สภาพดีจริงๆนะครับหนังทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่เราก็ขออนุญาตจบการ test drive นะแล้วอย่างที่บอกนะครับคันนี้ e220 CDI 2005 ฝาดำคันนี้นะคุณอาร์ต
ครับ
บอกได้เลยว่าราคาเร้าใจแน่นอนครับคุณอาร์ต
ใช่แล้วครับ
ไปครับเดี๋ยวไปฟังราคากันครับ
ไปครับ
เอาละครับหลังจากที่เราได้ไปลอง
ครับ
test drive มานะครับอย่างที่คุณอาร์ตได้ไปลองเป็นไงบ้างครับ
คือบอกเลยนะครับว่าขับดีมากครับ ก็รถที่เราขับดีปกติแบบนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าได้ทำการ
ใช่ครับ
service มาเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่รถแรกเข้ามายันจนรถจบนะครับก็ที่คุณเคได้บอกไปนะครับ
ครับ
ว่ารถเราทำจบหมดแน่นอนขับดีมากๆครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับลูกค้าที่ซื้อจากเราไปนะครับเอาไปใช้อย่างเดียวนะครับเสียตังค์ให้เรากับเสียตังค่าน้ำมันอย่างเดียว
ใช่ครับ
เรื่องการ service ทางเราทำจัดการให้หมดนะครับพร้อมใช้นะครับ
ครับผม
โอเคครับคุณนัท e220 cdi ปี05 ฝาดำคันนี้คุณนัทเปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่
ครับ
440,000 บาทถ้วนนะครับ
ครับผม
ก็ราคานี้ครับเราสไลด์ฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับคุณเค
ครับผมแล้วใครหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าอย่าช้านะครับได้ทั้งหน้าธนูนะครับผมได้ทั้งล้อ AMG นะครับ
ครับ
ได้ทั้งภายในดำอีกนะครับ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆ
ใช่
เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับได้ทั้งฝาดำด้วย
ใช่แล้ว
ราคานี้ผมถือว่าไม่แพงนะครับอย่างที่บอกนะครับรถของเรานะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ
ครับผม
โอนขนส่งได้ 100% ถ้าโอนไม่ได้นะครับทางเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมเคครับ
ผมอาร์ตครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับฝาก
ครับผม
FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา2คนด้วยครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ